ล้ๆหน่อยสิ ให้ห่างแค่องคุลีเดียวก็พอแล้ว รับรองดี
ให้ใกล้ๆกับแผ่นซีดี
ให้ถือสากันนะใช่
ไม่ถึง
ครูบาอาจารย์ก็เยอะ
ให้คนเดียวให้
ขอโทษอย่าโกรธน้องพ่อทองคำ
โอ้โห โอ้ย
เป็นไง
แม่
ใช้ได้ไหม
มีคนไหมครั้งแรกในชีวิตที่ได้ใกล้ชิดขนาดนี้
คนเหรอ
อย่างนี้เราต้องอยากจะขอสักคนเลย
มีเยอะเลยเยอะเลย
อนุกิตนา
เอามา
อะไร
ซ้ายขวาเลย ซ้ายขวาเล่นขอโทษอย่าโกรธน้องก็ทองคำ
อันนี้
คำนี้จำความเก็บ เสมอ
โอ้โห
พอไหมพอไหมเอาอีกไหมเอาอีกไหม
พอไหม เฮ้ยครั้งแรกในชีวิต
เอาอีกเปล่า
ที่ใกล้ชิดขนาดนี้เอาอีกคนไหม โอ้โหคนเดียวเรา
เอาไหม
ถ้าเป็นไปได้เอาทั้งหมดเลยได้วะ
ได้เลยได้เลยนี่หนูมาช่วยกันหนูช่วยกัน
เสร็จเลยเว้ยนะ เฮ้ยตู้เขา
เนี่ยสามีนั่งตรงนี้เลยตรงนี้เลยไฟโล่งๆเลย เอามาหนูมา
เราไม่มีวาสนาซะแล้วนิ่งหน่อง
เนี่ยจัดการอีหนูเสื้อสีส้มอยู่ข้างหน้าเลยตรงศูนย์กลางเลยนะจ๊ะ
สงสัยเราจะต้องรอจนสำลีวาย
เอาเลยนะ อะไร
เอา
ทำไม
เอาเสื้อแดงอยู่ข้างหน้าไม่ได้เหรอ อีนี่บังคนดู มัน หน้าต้อง
โอ๊ยแดงดูให้ดีแสดงนะ ลูกสาวคุณนา
พวกมึงแต่ละตัวแต่ละตัวมึงละรูปร่างเหมือนลูกสาวเขามั้งไม่ได้ไง
เอาเขาคิดแล้วสำลีลูกสาวต้องอยู่ข้างหน้า
เอาโอ้โหจะเสียเวลามากมายแหม เอาขอโทษอย่าโกรธน้องพ่อทองคำจะเย็ดเอาความเจ็บเอาเลิกเก็บสากมือฉันเย็ดเจ็บมาจนจุกเลิกลุกไม่ขึ้นแต่ตรงคืนด้วยใจคำให้ห้ามเจอเรื่องเก่าเอามาตะเก็บลงน้ำวันเจ็บจำได้เรื่องทำลายของฉันนั่นเองเหรอเรื่อง
หมดรอบให้หมดรอบ
อย่าพูดนะทะลึ่ง
ไปจับของจับ น้อยนะ
อ้าวเฮ้ยอะไรชอบขนาดนั้นเลยเหรอ
ถามค่ะ
หัวเราะค้างเลยโอ้
ถาม
อะไร
เขาก็ไม่เคยดูอย่างนี้เป็นวันแรก
ต้อง
อนุญาตให้เขาได้ใกล้ชิด
เฮ้ยพอแล้วเดี๋ยวก็จะคิดท้องหัวเราะนานขนาดนั้น
ซึ่ง ตรงนี้เป็นครั้งแรกทั้งที่ว่า 2510 11 12อยู่นี่เองอ่ะ พันถมเนี่ยพันถมเนี่ยเป็นเด็กหน้าวังนะเนี่ยอยู่หน้าวังของเจ้าเลยล่ พอดีหัวหน้าคณะเราอยู่ตรงโน้นแล้วก็เลยเป็นลูกศิษย์วัดบวรวัชนะสงครามวัดตาพญาแต่ว่าก็อยู่นานก็ต้องไปเนาะกลับบ้านกลับช่องอยู่กรุงเทพมีผัวไม่ได้เลยกลับบ้าน อันนั้นมาวันนี้ก็ถือว่ามาเยี่ยมถิ่นเก่าแม่ค้าเพื่อนๆก็ไม่รู้มาดูมั่งหรือเปล่าเนาะเคยเดินซื้อของกันอ่ะแล้วตอนนี้จะต้องเที่ยวเลยใช่ไหม
เที่ยวเลย
นักสู้ผู้กล้าตาต่อตา ฟัน
โอ้
ต่อฟัน
ฮัลโหล
นี่เกี้ยวเหรอ
เข้าบทปู
อยู่หน้าวัดบวรดูแม่ขวัญจิตอยู่
สู้ดุเดือด ใช้ฉันเชิงเฉือนเชือดให้ต้มเป็นเลือด
อะไรนะ
สุพรรณ
ชาชา นักสู้ผู้กล้าตาต่อตาฟันต่อฟัน
นักสู้ผู้กล้าตาต่อตาฟันต่อฟัน
เข้าบทผู้สู้ดูเดือดเข้าบทผู้สู้ดูเดือด
เชิญเชิญเชิญเลือดสุพรรณ
มาไม่ได้แล้วเหรอ
ขอสวัสดีอีกค่ะนานๆได้มาบางลำพู
อะไรค่ะนะ ทำไมอ่ะ
เพราะอย่างไรท่านก็นั่งดูตัวแม่หนูตื่นตันนะ
ทำไมมึง ไม่ได้ยินว่ะ
ไม่ได้มาเสียนานนักหนานอกจากมาซื้อผ้าซื้อผ่อนนะเพราะบางลำพูไม่เหมือนแต่ก่อนแม้ฟังแล้วก็อ่อนใจฉันเพราะรถรามากมายมันไม่ใครคล่องคล่องสมัยพ.ศ. 11 12โอ้โหเดินคล่องทั้งวัน
เออมึงว่าไงมันไม่ได้ยินเลยอะ
นี่เมื่อกี้ต้องขออภัยที่มาช้าเพราะไปหาหลวงตาที่วัดอรุณนะท่านได้สัญญาบัตรพัดยศขึ้นมาอีกรุ่นไปร้องให้พระคุณเจ้าท่านโอ้โหกว่าจะมาแทบตายข้ามเรือ
มึงไปดูตรงไหน อืม อืม
น้ำมันไหลเวียนเวียนนะ
อืม
นั่งเมาเรือแทบจะอาเจียนมันคลื่นเหียนอยู่นานก็กลัวแฟนๆจะรองอหายว่าเมื่อไรเมื่อไรก็ไม่มา
อืม อืม ที่ไหนที่เขมรน่ะเหรอหมอเขมรเหรอ
ฉะนั้นเมื่อมาเจอหน้าดิฉันล่ะขอบคุณท่านถูกใจหรือเปล่าเล่านาเป็นนักกีฬาอย่างนี้แถวแถวสุพรรณบุรีการแสดงแบบนี้มีมานานฉะนั้นนานๆได้เข้าบางกอกฉันก็อยากจะบอกว่าดีใจจะถูกใจหรือไม่เลยถามไทยพระคุณท่านถ้าถูกใจแล้วหรือขอเสียงปรบมือสักหนึ่ง
อุ้ยไอ้เหี้ย
นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะท่านยังให้ความเมตตา
กูก็คงเหมือน มึงอะไรเพราะกูปีชง
ถ้าปรบมือกันแบบนี้อีฉันเริ่มจะมีกำลังพอปรบมือกันแบบนี้อีฉันเริ่มจะมีกำลังแต่เมื่อกี้ยังปรบไม่ค่อยดัง
เออ แต่ว่ากูอ่ะช่วงปีใหม่อ่ะกูทำแบบทำไอ้นี่เลยเว้ยทำเยอะเลย
ขออีกสักครั้งก็แล้วกัน
ถวายสังฆทานแล้วก็
เนี่ยยังล้นหลามยังล้นหลามแฟนเพลงยังรอเยอะ
นั่นแหละเออเดี๋ยวกูก็พยายามทำบุญอยู่เรื่อยเขาก็ทักมา
เอาละทีนี้พวกเองก็
แต่ไม่ได้แบบไม่รุนแรงขนาดมึง
ดูชะตาตัวเองแล้วกันว่ามันจะเป็นอะไร
เนี่ยพวกเองขึ้นกันตั้งนานได้เข้าเขาเปล่า
เป็นไง เมื่อกี้เขาก็โดนหลอกไป3
เธอ
เที่ยวแล้วนี่ โดนอีกแล้ว
วันนี้เอาลูกสาวมาด้วยมาให้มาช่วยแม่ร้อง
กูขอดูก่อนได้ไหมแม่เขาเพิ่งมา
ยังไม่ค่อยแคล่วยังไม่ค่อยคล่องเพราะการร้องยังไม่ชำนาญเพราะว่ามาแสดงเมื่อตอนโตเราเป็นโตโผจึงสอนให้อีตอนยังเล็กเยาว์วัยก็เรียนไปตามเหตุการณ์แต่วันนี้เจอหน้าแล้วก็เราก็จะไม่รอไม่รั้งอย่างน้อยท่านก็รอรับฟังนี่ตอนที่ตั้งท่าประชันในผู้ชายมากี่นอฉัน
สี่
สี่อ่ะ
สี่นอ สี่ตัวเหรอยะ
อ๋อฝ่ายชายมากันสี่ท่านจากสุพรรณบุรีคนไหนหัวหน้ากันเรานี่ตัวฉันนี่ยังงงงัน1 2 1 2 3 4เพราะคนนี้หัวหน้าเจ้านี่ก็ศิษย์บางลำพูเหมือนกันละนะถึงแม้ไม่ได้มาเสียนานเป็นไงล่ะมาเจอถิ่นเก่าเป็นไงบ้าง เมื่อก่อนนี้แกเคยนั่งอยู่ตรงนี้มีป้ายรถเมล์พอดีแต่วันนี้หายกันเอาละวันนี้ต้องปล่อยที่เด็ดมันจะร้อนหรือจะเผ็ดแบบไหนถ้าผู้ชายมีอะไรก็เกินใส่ไม่อันเพราะชาวกทม
มาเลย
กทมแล้วกันเนาะเพราะไม่ใช่เฉพาะบางลำพูเท่านั้นอู้ยังมียาวไปบางขุนพรหมไปอะไรหลายๆบาง ฉะนั้นถือว่าชาวกทม แกนั้นหนอรู้ไหม นี่เขามาเป็นกำลังใจเราต้องใส่ไม่อันท่านโปรดเชียร์ขวัญจิตนะคะไม่ผิดเป้าหมายถึงฉันจะแก่ก็แต่กายแต่หัวใจยังมันถึงจะแก่แต่กายแต่หัวใจยังสู้ไม่เชื่อมาลองพิจารณาดูว่าฉันจะสู้แบบไหนกันนะฉะนั้นแฟนแฟนไม่แค้นไม่เคืองฉันบอกแฟนแฟนอย่าแค้นอย่าเคืองเดี๋ยวจะเริ่มเรื่องเข้ามารอนรานสีปากเราก็ไม่เข้าข้างใครแพ้ไหล
โอ้ย หยุด อย่าไปเชื่อมันเดี๋ยวเราเป็นลมยาลมไม่มีแล้วนะหมดแล้วนะ ยาลมหมดยาลมหมด
โอ้ป้าไม่ต้องเต็มที่ก็ได้ครับ
เต็มที่จะเหมือนนั้นเจอถิ่นเก่านะเนี่ย
นั่นแหละผมเป็นห่วงครับ
ห่วงอะไรอ่ะ
เพราะว่ารุ่นนี้หลุดแล้วประกอบยาก
จะเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อใหญ่ลูกศิษย์หลวงพ่อสมเด็จ อย่างนี้ต้องจับผู้ชายลำตัดเอาหัวมาขัดกกตูด
เปลี่ยน ไม่เอาขอแม่สวัสดิ์คนเก่าดีกว่า กลับไปนั่งหน้าเป็นหน้าซาลาเปาอย่างเก่า โอ้โหจะได้กบตูดนะ
อันนี้เราก็รู้
ไม่รู้สิ ดูแต่ละเบ้าแต่ละเบ้าสิยังตบไม่ดังทั้งนั้น และจะเอาเราเข้าไปขัดโอ้
อันนี้ปลาเค็มถ้าอย่างนี้ปลาอินทรีเลยเนี่ย
แหม
เอาแล้วตกลงจะเอาอะไรกันแน่
เอาวางขาดีกว่า
ไม่ต้อง
แล้ว
ตัวช่วยเดิมดีกว่า
เมื่อกี้โวยวายทำไม
โอ้ก็นึกว่าวางขามันไม่ดีนึกว่าอย่างอื่นจะดีที่ไหนได้ตกลงที่ก็วางขาอีกขอวางขากันละกัน
เรานึกว่าเป็นตัวเลือกที่ดีไง
อย่างนี้ต้องจับผู้ชายลำตัดเอาหัวมาขัดวางขา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาหัวไหนและแก้วตาช่วยบอกมาที่จอมฝัน
นะ
เอาหัวบนแกมาเอา
อ้าว ฟ้าผิด มั่วกันเองแล้ว
เดี๋ยวไม่รับประกันความปลอดภัย
โอ้
จะเอาหัวบนแกมาขัดให้ถึงฆาตเสียคน
เฮ้ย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 ถ้าหากว่าเจอหัวบนเดี๋ยวแกก็โจรกลับบ้าน
ไอ้เจ้าพวกปากเฮงซวยได้ไม่ตบด้วยถ้วยใต้ท้อง
เฮ้ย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 พอเจอถ้วยไทยลายทองเดี๋ยวกระทั่งไปของคอควัน
เฮ้ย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 ยอมไม่ได้นะมันทะลึ่งเลยนะเฮ้ย
แต่ทะลึ่งอะไร
อะไรคอควัน
บอกเข้าไป
คอขวดครับ
อะไรไงทำไมไม่ลองพูด
อ้าวตอนรัน ผมมีการศึกษา
ตัวเตี้ยตัวดำอย่างพวกเจ้าให้เขาจะเอาไปทำผัว
เฮ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกยังไม่เห็นอีตอนตื่นตัวเท่ากับฝักบัวบานบาน
พวกเขา
ยุ่งกันแล้ว
อยากจะบอกพี่น้องประชาชีไอ้พวกนี้มันไม่ถวา
เฮ้ยไม่เท่าไร ลงมาหน่อยนึง
อยากจะบอกพี่น้องประชาชีไอ้พวกนี้มันไม่เท่าไรนะ
เฮ้ยเฮ้ยจะดูถูกนะสามใบเนี่ยเท่ากับถ่านไฟ3 อัน
วิววิวใช่ว่ะท่านไม่ใช่ท่านไม่ใช่เลย
ถ่านไฟแช็ก
ร่วงเลย
แม่ของเองมาเจ้าตะกอนฉันยังหล่อจะลงไปนอนแอ่งแมง
เฮ้ยเฮ้ยพวกนั้นมันหมดแรงมันเลยไม่แข่งใจกัน
ใช่โน่นพวกแกโน่นพอโดนเข้าไปหน่อยทำหัวห้อยรองแรง
เฮ้ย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 แต่พนกกระทิงแดงถ้าทิ่มแทงได้นะ
แล้วไม่อยู่ทำไมด้วยลุกดิ
เออ
ใครจะรู้กลัวจะเรียกไม่ลุกกลัวจะปลุกไม่ได้ยินนะ
เฮ้ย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 จะลุกถูกนะยุพินถ้าผิดกลิ่นแล้วหัวตัง ฉัน
กลัวจะโดนเข้าไปหน่อยทำหัวห้อยแห้งเหี่ยวว่ะ
ฉันกลัวพวกแกจะเด้งดีเพลงเดียวไม่ทำให้คิ้วหายคัน
โอ้มีเขี้ยว
เฮ้ยเฮ้ยบอกเต้นดีแค่เพลงเดียว
ลุย
จะดูถูกเชียวนะแม่คนดี
ขนาดลุยห้ายกพี่ยังไม่หยุดขยี้ ขยี้ เขาเรียกว่าขยี้ เดี๋ยวแกจะย้าย
เอา
ย้ายอะไร บอกย้ายอะไร ไม่ได้ดูกูเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
คนเขาจะ
ตายอะไรไม่ร้องแล้ว
คนจะเสด็จอีเก้
เผลอไม่ได้ จะไม่ลุกขึ้นหากว่าเกิดความเสียหายถ้าก็เป็นผู้ใหญ่ห้ามไว้สักงานว่าต่างคนต่างแข็งเกิดทิ่มแทงกันกลางวงผมขี้เกียจจะลากโรงไปถึงโรงถึงศาลเงื้อง่าราคา เราทิ่มแทงเสียงดีเราจะได้รู้กันทั่วทีว่าแทงเข้าไปแค่นี้แค่นั้นยังถ้าว่าประเดี๋ยวมันให้สยิวสยงถ้าผีผลักมือแพลงทิ่มแทงกันก็ไว้บานถ้าพลังมือพลังไม้เคราะห์ร้ายเข้ามาต่อผิดพวกเธอ เลยผิดพวกเธอแล้วก็
เปลี่ยนนะยิงดีกว่าแทงเสียวชิบหายแล้ววะ แล้วนี่นะแย่เวลาแทงแล้วนะแทงไปทางไอ้ตั้มหลีแล้วนิ้วยังซักกระเบือ แทง
ถ้าว่าประเดี๋ยว สยิวสยงว่าผี แพลงทิ่มแทงกันเข้าไปบานถ้าพลังมือพลังไม้เคราะห์ร้ายเข้ามาต่อผิดพวกเธอแล้วก็จะดันมาล่อกรรมการมันพกอาวุธติดตัวผมก็กลัวจะเกิดความมันพกอาวุธจะมางำงำผมก็กลัวความอุ่นฉากันนะ
กลัวกว่าจะเดินถึงรถไง
แม่พวกนี้คุยโมคุยโตที่น้องสาวส่วนว่าน้องชายเราอวดว่ายาวว่ายานมีคนละเม็ดสองเม็ดมาคุยกันเอ็ดตะโลแม่ขวัญจิตมีเม็ดเดียวไม่ค่อยจะโผล่มาคุยโมกับเขาเหมือนกัน หญิงได้ร้อยขวานจามชายได้ดำขวานไว้ถ้าดำกับตัวมันเกิดหายและจะเอาอะไรมาเล่นกันแหละว่าพวกแกก็มีเม็ดนะว่าพวกข้าก็มีเม็ด
งั้นชวนไปในเล้าเป็ดให้เม็ดต่อเม็ดมันชนกัน
นี่ น้ำสู่ภูกลาตาต่อตาวันต่อวัน น้ำสู่ภูกลาตาต่อตา
วันต่อวันเขาบนผู้สู้เรือ
วันผู้สู้ดูเรือ
เชิญเชิญเชิญสมเลือสุพรรณ
ว่าพวกแกก็มีเม็ดพวกฉันก็มีเม็ด
ว่างๆจะพาไปในเล้าเป็ดให้เม็ดต่อเม็ดมันชนกัน
ว่ามีกันคนละเม็ดสองเม็ดมาคุยกันเอ็ดตะโล
ว่าขวัญจิตมีเม็ดเดียวไม่ค่อยจะโผล่ยังมาโม้กับเขาเหมือนกัน
ว่าเม็ดเม็ดนี้นะไอ้หนูแกยังไม่รู้หรือเจ้าทิศ
ว่าสตรีเขามีสิทธิ์ไอ้เม็ดชนิดทำพัน
ว่าเม็ดเม็ดนี้มันเป็นเม็ดดีเสียเหลือหลาย
ก่อนที่แกจะเกิดมาเป็นกายก็เม็ดในทางนั้น
หัวบนแกโดนขา แสกหน้าแกโดนเม็ด
ร้องอุแวเสียงเอ็ดเพราะมันโดนเม็ดของพวกฉัน
เฮ้ยเราเลิกร้องกันเถอะตอนนี้ เต็มเวทีแล้ว
เวลาถึงเม็ดไม่ต้องเน้นได้ไหมอ่ะ
มันถึงแล้ว จะฆ่าจะแกงด้วยคารมมันก็ต้องใส่กันนี้นะเว้ย
ว่าหัวบนแกโดนขาแสกหน้าแกโดนเม็ด
ร้องหูแวเสียงเอ็ดเพราะมันโดนเม็ดของพวกฉัน
เม็ดที่แหลมแปรมอยู่นิด เขาเรียกว่ากริดเทวดา
ก่อนแกจะคลอดหลอดออกมาเม็ดยังถูหน้าแกเสียเป็นมัน
ตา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 ฟันตองฟาน ตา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 ฟันตองฟานโอดปูชูดูเดือน